สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผม ครับมื้อนี้ครับผม นี่ครับเขากำลังสีเลี้ยงแล้วครับผมอาทิตย์หน้าก็สิเกี่ยวนะครับเนาะสิเกี่ยวเมื่อเอาดอก มื้อนี้มาหยังสิพาพี่น้องเฮามาครับใส่หลุมครับผม หาปลาเข็ง ไปใส่แหงบก่อนพี่น้องปลาเข็งเบิดครับ นี่ครับผมเฮาก็เตรียมไหไหนี่มีสองหน่วยครับหน่วยหนึ่งอยู่ไหหน้าทางพุ่นนะครับเนาะเอามาไว้แล้ว นี่ครับผมก็ได้ปิดขนม แล้วก็กระโปรงเนาะครับเนาะนี่ผมมุ่งแหล่ว่าสิไปตรงหม่อง ลงสาครับ เดี๋ยวสิใส่นะครับเนาะสิใส่เนี่ยครับอ้อมหน้าเจ้าของไว้นี่เนี่ยครับผม สิลองใส่เบิ่งมันสิถือบ่มื้อแลงเดี๋ยวจังสิไปเอาขี้ตมผ้ามาแอวครับ ยามเช้าๆผ้ามาอันนี้ไว้ก่อนครับผม นี่ครับหม่องน้ำไหลเฮาก็สิ เอาตะข่ายกันไว้นะครับเนาะ ตะข่ายกันไว้แล้วสิเฮ็ดหลุมใส่นี่ครับ คิดว่ามื้อนี้จะเอาไหนะครับเนาะเพราะว่า อ่าสิเอาไหนะครับ น้ำมันไหลเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะซึมนะครับเนาะเขากำลังงามครับพี่น้องเอ้ยกำลังเลี้ยงสีเจียวครับผม ครับเดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวผมสิถ่ายให้ให้เบิ่งทีเดียวเด้อครับเด้อเพราะว่า อ่ามันบ่มีผู้ใดถือกล้องให้ครับผม ครับนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เฮ็ดเป็น ให้น้ำไหลลงไปน้ำเนาะ แล้วมันนี่ก็เป็นหลุมครับผมเอาไหลงไปนะครับเรียบร้อยครับ เท่ากับปกบังแดด บังลมจักหน่อยครับผมนี่ก็เฮ็ด บังนกบังกาครับเดี๋ยวมาแรงจังสิเอาขี้ตมมาแอวนะครับเนาะ เนี่ยเอาเฮ็ดน้ำมันลงไปครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะใส่แล้วครับผมหลังแรกครับ เดี๋ยววันนี้ผมสิพาใส่ไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ครับสำหรับหลุมที่สอง เขาก็เรียบร้อยแล้วครับผม ครับหลุมนี้ ผมเฮ็ดกลางคันแท้เลยครับ อันผมเฮ็ดเป็นหลุมดินครับผมสิลองเบิ่งครับ น้ำมันจะเข้าบ่มันจะซึมบ่น้ำ นี่ครับผมเฮ็ดเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาแลงเขาก็ค่อยเอาดินมาแอวนะครับเนาะ ก็หลุมยาวจักหน่อยครับ ปกไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมสิใส่ต่อไปครับผม นี่ครับผม หลุมตรงเฮาครับผมเรียบร้อยครับ อ่า นี่ครับก็เป็นโล่งสาพอดี ว่าสิไปมุดเอาขี้ตมในสามันก็ เลิกโพดพี่น้องเอ้ย ครับก็เลยสิไปเอาอยู่ แถวบ้านพุ่นนะครับมา นี่ครับ เรียบร้อยครับลงมาลงค่อยว่ากันครับผม ไปหลุมต่อไปครับ ครับผม นี่ครับพี่แกให้หน้าครับ หมองนี้ถ้าเก้าก็เคยใส่แล้วครับผมนี่ ใส่เรียบร้อยครับหมองนี้ผมเอาถังเลย ถังใหญ่ๆใส่มันกัน นี่ครับ เตรียมตาจักหน่อยเลยครับเด้อมัน แดดออกแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เอาไม้ปิดไว้อย่างดีครับ เดี๋ยวค่อยมาแอวกันครับไปหลุมต่อไปครับ ครับ ครับ หลุมที่หาครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นไหหน้าไฮไฮใหญ่นะครับไฮใหญ่ นี่ครับเอาเนี่ยทั้งกระซีปิด อันนี้เอาปิดขนมครับปิดขนมเห็ดครับผม เรียบร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแรงเอาอินมา มาแอวเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีกนะครับผม เดี๋ยวเหลือ อันนี้อันนึงครับที่พาไปใส่ ให้หน้าสองฟังทางผุ่นครับผม ไปกันครับเดี๋ยวสุดท้ายครับ นี่ครับหลุมสุดท้าย พาสิไปใส่ฟังผุ่นเลยไปได้ไปใส่ครับ อันนี้เอากระปุ้งนะครับเป็นหลุม เดี๋ยวผมหาเนื้อปกก่อนบาท พับปกไว้บังแดดบังลมจักหน่อยครับ เดี๋ยวจะไปหางานใหม่ดีๆอยู่พี่น้องปกไว้ สักคน นี่ครับ ไว้เรียบร้อยครับผม ค่อยเอาดินมาแอวครับ เดี๋ยวค่อย ไปเบิ่งตอนมื้อแรกนะครับเดี๋ยวดินมาแอวครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ครับบัดนี้ค่ำแล้วนะครับเนาะได้เวลา เฮาสิพามา แอวปลาครับผม อันนี้ครับผมขี้ต้ม นี่นะครับ เฮาก็ไปเอามาเรียบร้อยครับ บัดนี้เฮาก็สิมาแอวครับผมตอนนี้อยู่หน้าแล้วครับ นี่ครับผม เขากับพ่อเจียวแล้วนะครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวสิแอวปลาให้เบิ่งไปเรื่อยๆได้ครับผม ไปกันเลยครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบ่ทันได้แอวอยู่ครับผม อันนี้หมองเขาเห็ดอะไรแรกๆปลาลง ปลาลงแล้วครับ ปลาคอพี่น้อง <laughs> โอ้ย อืมอืม ไปใส่ละ นี่พี่น้อง ตัวปลาคอตัวซับเนี่ยครับผม โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาค่อยมาเอาครับพี่น้อง เขาหน่วยหนีก่อนนะครับเนาะ ปลาไม่กับตัวซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวผมสิแอลครับผม นี่คือขี้ตมไปเอามานะครับ มันเป็นบวกน้ำนะพี่น้องแต่ว่าแบบ มันน้ำแต่สมัยโดนๆครับมันบโบกเทียมมันไหลออกมากันเลย ออกมาครับผม นี่เขาใส่ครับ ของเขาทั้งเบิดเฮ็ดไว้นี่ ประมาณ หกหลุมได้พี่น้องเด้อ นี่พามายามอื่นเศร้าครับผม เขาก็ลูบเรียบร้อยครับ ไม่ต้องใส่หยังหลายครับผมเอาประมาณนี้นะครับ ลงบ่ลงเขาคอยว่ากันพี่น้อง นี่ครับผมเพราะว่ามัน เป็นดินแค่ภายนอกสาเนาะครับน้องว่าเป็นดิน อยู่ใต้สาครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เขาใส่ไว้เมื่ออื่นสองว่าเบิ่งผลงานกันครับ ช่วงนี้ร่มกันหนาวๆแล้วมันมีสิทธิ์จะถูกนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปด้วยครับ นี่ครับผม ช่วงบรรยากาศเขา สวยงามมากครับ พอสิเกี่ยวนี่นะพี่น้องวันพฤหัสนี่ครับผม พ่อเจียว พอดี อันนี้ครับอันสุดท้ายที่เราเห็ดนะครับเนาะ อันนี้เป็นถังน้ำพี่น้อง ถ้าเห็ดเตรียมไว้ครับท่านมีหยังครับ เอาน้ำใส่จังน้อยกัน นี่ครับ เราก็เอาขี้ตมที่เราได้มานะครับ นี่พี่น้อง เป๊ะเลยครับบาดนี้ อ้อมอ้อมน้อย นี่ครับผม ใส่นี่ปลาได้กินอย่างน้อยครับ ต้มห้ามาหลายอยู่ครับ ใส่ลงไปครับ ได้กินแล้วสิบืน ประมาณ คันมืออื่นบ่ออก ก็ประมาณสองมือครับผมเดี๋ยวมันจะลง ไปครับ อันนี้นี่ครับหอดหมอง หลุมดินเฮานะครับเนาะเบื้องน้ำกันนะซึมบ่ โอ้น้ำซึมอยู่ครับผมแต่ว่ากับว่าหลายนะครับเนาะ จะซึมอยู่แต่พอไปยังครับ ไปครับเราก็ใส่ไปครับ ต้มเฮาได้มากครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวมันได้กินมันก็สิมาครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับ อยู่หมองแก่กันแท้ครับผม ไม่ไหวไม่เศร้า ท่านมีหยังได้พี่น้องเลยถังครับผม ไปครับห้องสีเอาใส่ครับ คนๆเข้ากันจักหน้อยครับ นี่ครับ ลงไปครับห้องก็ลูบลูบ มันมืนครับ ได้กิน ได้กินน่าจะสิมาครับ เรียบร้อยครับ ปิดไว้มื้ออื่นสองมายามครับผม ไปครับ อันนี้หมองตรงห้องครับ แอวว่าแอวตะเกามันก็ลงเนี่ยครับมันสิลงเนาะ มันก็ใส่ลงไปครับ เรียบร้อยครับตรงอันนี้ครับตรงไปนี่ ตายยากครับผมมันแห้งครับ ไปสุดท้ายครับ นี่ครับเขากำลังงาม ลมพี่น้องท่านี้มันสูงนะมันอยู่ใต้ต้นไม้ครับ เดี๋ยว สิได้เกี่ยวแล้วครับผม ไปหลังสุดท้ายครับ นี่ครับ นี่สุดท้ายให้เห็นไว้ ทางสี่โมง ครับผม ปิด ผมลุกก่อน ตาในห้องกระเทได้พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวมันสิลง เทลงไป ก็ลูบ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  จังน้อยครับ นี่ครับ นี่ก็ล่างโขงหล่อมันมากครับ อาจจะไปใส่อยู่เลย ข้างล่างไม่ได้ไปหรอกพี่น้อง ช่วงนี้พ่อครับ เดี๋ยวอื่นสองมาเบิ่งกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมปันนี้ยามเช้าๆครับ ว่านกับไปยามเงียบมาแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เฮาสิพามายามหลุมครับเฮาใส่ไปเมื่อวานครับผม เราไปยามกันเลยครับผม อืมของงามๆครับนี่หลุมแรกพี่น้องที่เฮาใส่ไว้ครับ ลุ้นกันครับมันสีลงบ่คือบ่มีห้อยเบือนห้อยหยัง โอ้ยถือบ่น้อถือบ่น้อ บ่มีห้อยเบือนน้อ น้ำอะไรโอ้ยมันหัวลงนี่เอ้ยปลา มันลงแกนนี่เบิดตัวนี้อืม ซึ่ง ถือบ่ได้โอ้ยถือไปดุกตัวนึง <laughs> ปลาด้านลงครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดุกกับกับปูครับผม โอ้ยเราก็ถือไป ไปครับของห้องกับงามงามพี่น้อง นี่ครับผมพยายามไปเรื่อยๆครับ ไหนบ่ได้กะ ตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ ให้บังคับได้ครับ พยายามแกกันแทมกันคือเป็นเป็นเปลี่ยนนี่พี่น้องเป็นเปลี่ยนอยู่ดิครับ ไม่ไม่สดสดเปียกๆแค่นี้ มันก็ได้แต่แต่ โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ ลงอยู่ครับลงอยู่ ตัวงามพอดีตัวนี้ โอ้ได้การครับได้การครับได้การพี่น้องได้การอยู่ เดี๋ยวอื่นนี่สิลงหลายครับผม โอ้ได้การครับ ได้การได้การ เดี๋ยวปลากันนะครับไปครับ เดี๋ยวมาหลุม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 ดินเนาะครับผม ห้อยแปนมันลินอยู่ ก็คือว่าเห็นโตลงพี่น้อง โอ้ย บ่เห็นโตลงนะครับ อยากบืนอยู่ก็เอามาอื่นแต่แท้แน่นอนผมมา แต่น้ำกระท่วมโอ้ย ได้บ่พี่น้องเห็นหัวอยู่ตัวหนึ่ง ได้ปลาดุกหน่อยตัวหนึ่ง โอ้เสร็จละ เอามันตกแล้วก็ต้องเอามันนะพี่น้องนะ อืมสิปลาดุกหน่อยตัวหนึ่งครับบุ้มนี่ อืม มันก็ลงนะพี่น้องไปต่อเลยครับ มาครับ เดี๋ยวมาลุ่นตรงเข้ากันพี่น้องเนาะ ลุ่นตรงเข้ากันครับ น้ำได้หลายว่าสิใส่เบ็ดด้วยพี่น้อง สิพาใส่เบ็ดปลาจากมือนี่นะครับ เดี๋ยว ห้อยลงไหลดิพี่น้อง ห้อยห้อยมืออยู่ครับห้อยมืออยู่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ่นไปลุ่น เห็นมีตัวปลาวะเนาะนี่เนาะ มันคือมีซีรีส์จังซี่พี่น้อง โอ้นี่ นี่ครับผม ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ นี่ครับนี่ โอ้แต่ว่าก็สิตายเพื่อแล้วเพราะมันนั่น บ่ได้เป็นหลุมเนาะมันเป็นตรงครับเดี๋ยวเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาครับพี่น้องบ่า มาลุ่นหลุมถังเขาครับ ต้องเบิ่งก่อน ห้อยบ่ มันเป็นแปลนนี่เด้อพี่น้องมัน สิ ไปเบิ่งกันครับ เปิดรุ่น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  โอ้ย ได้มีปลา สองตัวฮะนี่ มันทันลงพี่น้องเนาะ น้ำมันไหลอยู่มันทันลง เอารูปเล็กน้อย เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยว่ากันอีกครับ เอามันตกแล้วเราต้องเอาพี่น้องไปหมกไปหยังเอา น้ำใส่อีกน้อยพี่น้องมันแห้ง นี่ครับ เลยตัวดุมนั่นพี่น้องไป เสียงปลาไหลฮะเดี๋ยวผมจะพาเสเบ็ดปลาจากมืออยู่ สะอ่อน เขาก็สิได้เกี่ยวพอดี เลยไปหมก กินสวยเลยพี่น้องเอ้ย ครับผม ไปไปเดี๋ยวหลุมสุดท้ายครับ ไปลุ้นกัน ปลาไหลฮะนี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ปลาปล่อย นี่เบ็ด เสือเป็นยักษ์มาอยู่ พยายามเงียบกัน มันหนาวใช่ไหมพวกมัน บ่เขาครับบ่เขา ได้โลนึงพอดีนี่ละคือ นี่หลุมสุดท้ายครับ รุ่นรุ่นที่เขาบ่ แต่คือบ่มีห้อยพี่น้อง มีห้อยดิ โอ้ยบ่ถือกี่ดีครับบ่ถือ หาบ่ได้จักตัว เอาไว้สักก่อนครับเดี๋ยวมันกลับมาเขาดอก ผมว่า ไปว่ากันครับ อากาขอบคุณ พี่น้องทุกทุกคนครับผมที่เขามาติดตาม รับชมนะครับเนาะ นะครับความเป็นอยู่ของคนอีสานครับผม หาอยู่หากินครับตามทงตามทางเนี่ยนะครับ นี่นะอยู่ในกินทุกฤดูกาลครับผม เดี๋ยว อ่าคอยติดตามต่อไปด้วยครับเด้อมาจิ อ่าไปเฮ็ดหยังต่อนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ